ตอนที่ เจ็ดร้อยแปด ชื่อตอนว่าลูกปัดสีดำเม็ดเล็กโดยท่านลั่วน้อย บรรยากาศเงียบกริบ ใบหน้าของตันหยุนพลันเปลี่ยนเป็นสีฟ้าและสีขาว เขาไม่มีประโยคใดๆจะมาหักล้างกับคำพูดเหล่านั้น สถานการณ์นี้กินเวลานานกว่าสิบวินาที หลิวซางจึงได้ทำลายความเงียบด้วยเสียงหัวเราะ น้องหลินช่างเก่งกาจยิ่งนัก หลินเฟิงพลันกล่าวออกไปด้วยรอยยิ้ม เพิ่งจะสังเกตได้ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น เมื่อได้ยินเสียงที่ดูสงบนิ่งของหลินเฟิง ตันหยุนจึงไม่พอใจ เขาพลันคิดเพียงแค่ว่าหลินเฟิงแสร้งทำเป็นถูกบังคับ ตอนนี้เรื่องของยักษ์ทรายสีเหลืองก็ได้รับการแก้ไขแล้ว หลายคนจึงได้เดินไปที่ปากทางเข้านั้น พวกเขาผ่านทางเข้าและพบเป็นห้องห้องหนึ่งที่กว้างใหญ่เกินกว่าจะเป็นเพียงห้องโถงเล็กๆ หลังจากเข้ามาพวกเขาก็พบว่ามีชายคนหนึ่งยืนอยู่ในห้องโถงนั้นแล้ว นี่เป็นเรื่องปกติมากที่ทุกคนจะไม่สนใจ ชายคนนั้นไม่ได้ให้ความสนใจกับคนอื่น แต่ดวงตาของเขากลับสว่างขึ้นทันที หลังจากที่ได้เห็นเซินหุยทันใดนั้นเขาก็รีบวิ่งออกไปข้างหน้าเซินหุยจนทำให้เธอรู้สึกตกใจ เจ้าจะทำอะไร เซินหุยได้ถามออกไป ข้ามีนามว่าหลงซี อยากทำความรู้จักกับเจ้า มือของหลงซีพลันแตะไปที่แก้มของเซินหุย ตั้นหยุนพลันรีบจับมือของเขาทันที แล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา นี่คือคนรักของข้า เจ้าอยากจะตายงั้นหรือ ทันใดนั้นใบหน้าของหลงซีก็พลันเปลี่ยนเป็นดุร้าย คนรักของเจ้าแล้วยังไง ข้าจะปล้นไปซะที่ไหน นี่แก ตั้นหยุนโกรธ แล้วก็เริ่มฟาดฝ่ามือโจมตีเข้าใส่หลงซี ยังห่างฉันจากข้า หลงซีพลันเยาะเย้ยออกมาอย่างเย็นชา และก็ถอยกลับมา ทั้งสองคนต่อสู้กันในพื้นที่นี้ และลงมืออย่างเหี้ยมโหด สลับกันไปมา ตบะของหลงซีนั้นสูงสุดอยู่ที่ขั้นห้าในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถพาออกจากตั้นหยุนได้ เก่งนี่ ข้าก็พอมีทักษะอยู่บ้างนะ หลงซีหัวเราะและดึงพลังออกมา แต่เจ้าคงจะรับมือกับกระบวนท่านี้ไม่ไหวหรอก เปลวเพลิงพุ่งพล่าน โดยเสียงคำรามของหลงซี พลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ได้ถูกระเบิดออกมา และกลายเป็นคลื่นไฟ หมุนวนเข้าใส่ตัวของตันหยุน นี่คือทักษะวิญญาณขั้นกลาง สีหน้าของตันหยุนได้เปลี่ยนไป และตะโกนขึ้นมาว่า นักรบพายุ ทันใดนั้นก็เกิดเสียงลมพัด และนักรบพายุถือดาบใหญ่ก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับคลื่นไฟ นักรบพายุนี้เป็นทักษะวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลางเช่นเดียวกัน แต่ความแข็งแกร่งของมันนั้นไม่รุนแรงเท่ากับคลื่นไฟ เสียงระเบิดขนาดใหญ่พลันดังขึ้น ก่อนจะเกิดคลื่นลมพายุรุนแรง และตันหยุนก็ถูกโจมตีจนกระเด็นลอยออกไปทันที อัก ตันหยุนพันกากเลือดออกมา และใบหน้าของเขาก็พันซีดขาว พี่ตันหยุนเซินหุยรีบคว้าตัวของเขาเอาไว้ และมองดูอย่างวิตกกังวล นี่คือสิ่งที่เกินกำลังของเจ้า หลงซีได้กล่าวออกมาอย่างหยิ่งผยอง หากจะต่อสู้กับข้าต้องรออีกสักสิบปี จากนั้นใบหน้าของหลงซีจึงกลับมาดูไม่จริงจังอีกครั้ง สาวงาม เจ้าอยู่กับชายผู้นี้ไม่ได้หรอกนะ ที่นี่มันอันตรายเกินไป เจ้าติดตามข้าไม่ดีกว่าหรือ ในขณะที่เขาพูด เขาจึงสังเกตเห็นหลิงหลานอีกครั้ง และดวงตาของเขาก็พลันสว่างขึ้น โย่ ยังมีอีกคนที่สวยกว่าด้วย ข้าชอบคนงาม เจ้าติดตามข้าไม่ดีกว่าหรือ จากนั้นเขาก็เดินมาหาหลิงหลาน หลิงหลานรีบซ่อนตัวอยู่ข้างหลังของหลินเฟิง และหลินเฟิงเองก็ปกป้องเธอเช่นเดียวกัน เขากล่าวว่าอย่าให้มันมากเกินไป เขาไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของตันหยุนและเซินหุย แต่ดูเหมือนว่าหลงซีจะล้ำเส้นเกินไป หลินเฟิงจึงจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่าง เมื่อเห็นหลินเฟิง ความดูถูกเหยียดหยามในสายตาของหลงซีก็พลันมีมากขึ้น มีแค่เจ้าน่ะหรือ ยังมาทำให้ข้าขบขันหน่อยเลย แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะข้าได้ แต่อย่างน้อยเขาก็เก่งพอๆกับข้า เมื่อดูจากความแข็งแกร่งของเจ้า เจ้าเหมาะสมแล้วหรือที่จะกล่าวกับข้าเช่นนั้นได้ ตันหยุนได้พูดจากด้านหลังว่า เจ้ามั่นใจสิ่งใดกัน เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งกว่าข้างั้นหรือ หลินเฟิงได้พูดออกมาอย่างเย็นชา ลองดูก็จะรู้เอง เขาไม่มีความมั่นใจที่จะเอาชนะหลงซี แต่ในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง เขาต้องปกป้องหลานหลิง แม้ว่าอายุของหลานหลิงจะยังไม่มาก แต่ก็มั่นใจได้ถึงความตั้งใจของหลินเฟิง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นมาทันที หลงซีพันกะออกไปด้วยรอยยิ้มที่เหี้ยมโหด ภายในสามกระบวนท่า ข้าจะทำให้เจ้ามองหาฝันของตัวเองที่เกลื่อนอยู่บนพื้น ร่างสัตว์มังกรแสงค่อยๆเผยออกมาปรากฏขึ้นบนร่างกายของหลินเฟิง ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาดู เสียงเฉียบแหลมพลันระเบิดออกมา และทั้งสองฝ่ายก็พลันระเบิดพลังออกมา และโจมตีเข้าใส่กัน หลินเฟิงถือหอกทองคำ ความเร็วของหอกนั้นเร็วมาก และเงามืดของหอกก็เหมือนกับป่าทึบ หลงซีได้ดึงมีดเปลวไฟขนาดใหญ่ของเขาออกมา จากอากาศบางๆ และการฟันลงมาในแต่ละครั้งได้เกิดลมปราณที่แผดเผา หลังจากที่รับมือสามกระบวนท่า หลินเฟิงก็ถอยกลับไป สามกระบวนท่าจบลงแล้ว หลินเฟิงได้กล่าวขึ้น หลงซีรู้สึกประหลาดใจและพูดออกมาว่า เจ้าได้ซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้ ไม่นับ เจ้าหลอกลวงข้า ข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้ หลงซีได้เปิดตัวการโจมตีที่รุนแรงขึ้น และหลินเฟิงก็เดินออกไปข้างหน้า เพื่อจะกันเอาไว้ แม้ว่าจะมีความแข็งแกร่งเพียงแค่ครึ่งก้าวของขั้นที่ห้า หรือที่เรียกว่ามือสมัครเล่น นี่ถือเป็นการดูถูกหลงซีอย่างมาก ดังนั้นก็จึงเลือกใช้ศิลปะการต่อสู้ธรรมดา และยังแสดงทักษะออกมาอีกมากมาย หลินเฟิงใจเย็นและต่อสู้กับด้วยทักษะของเขา พื้นที่ทั้งหมดจึงเต็มไปด้วยการระเบิดและฝุ่นควัน นี่แก หลงซีเริ่มโกรธขึ้นมา ทันใดนั้นเขาก็ถอนตัวออกไปและใช้พลังวิญญาณจำนวนมาก ตัดเป็นใบมีดออกไปอย่างไร้ความปราณี เปลวเพลิงได้ลุกขึ้นอีกแล้ว เมื่อมองออกไปยังคลื่นของเปลวไฟที่ดูพุ่งพล่าน หลินเฟิงก็ไม่คิดอะไรมาก นอกจากแทงหอกออกไป น้ำตกแห่งแสงอันยิ่งใหญ่ ในพริบตา แสงดวงใหญ่ก็พันออกมาจากปลายหอก และกระแทกเข้ากับคลื่นไฟอย่างรุนแรง บุ่ม ในช่วงเวลาหนึ่ง การไหลของอากาศในห้องนั้นก็เกิดการปั่นป่วนขึ้น แม้แต่หลิวซางเองก็ยังจำเป็นต้องปรับอากาศให้คงที่เพื่อให้เขาไม่ถูกพัดออกไป มันทรงพลังยิ่งกว่าคลื่นไฟของข้างั้นหรือ หลังจากรู้สึกถึงความรุนแรงของน้ำตกแสงสว่างนั้น หัวใจของหลงซีก็พลันเต็มไปด้วยความตกตะลึง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็กลับมาดุร้ายอีกครั้ง ช่องว่างของการบ่มเพาะดังกล่าวจะพังทลายลงแล้ว เสียงของหลงซีพลันดังขึ้นด้วยความไม่พอใจ และมันเริ่มรุนแรงมากขึ้น หลินเฟิงทนไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่ง ตันหยุนมีความสุขมาก และท้ายที่สุดเขาก็อยากเห็นหลินเฟิงตาย แต่ในช่วงเวลานี้ด้านข้างของเขามีแสงสีเขียวพลันสว่างขึ้น เดิมทีมันเป็นพลังวิญญาณสีฟ้า เพื่อปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมา จงเพิ่มขึ้น หลานหลิงได้พูดออกมาเสียงดัง แสงสีเขียวได้บินเข้าสู่ร่างกายของหลินเฟิง นี่มันเกิดอะไรขึ้น หลงซีพลันรู้สึกได้อย่างชัดเจน ว่าข้อเสียเปรียบของหลินเฟิงกำลังถูกดึงออกไป ขอบคุณที่หลินเฟิงรู้ดีว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และก็ปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมาโดยไม่หยุดยั้ง ทันใดนั้น น้ำตกแห่งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นน่าเกรงขามมากขึ้นเรื่อยๆ หลงซีไม่สามารถต้านทานได้เลย และถูกแสงกลืนกินจนหมด ถึงเสียงกรีดร้องจะดังออกมา แต่หลงซีก็ยังไม่ตาย แสงเย็นๆในสายตาของหลินเฟิงพลันกระพริบและพุ่งออกไปที่หลงซี แสดงให้เห็นจิตสังหารของเขา หลงซีกลัวมากจนไม่สามารถหลบได้เลย ดังนั้นเขาจึงวิ่งหนีออกไป พร้อมกับการ teleport ตัวเอง และบางทีมันอาจจะรีบร้อนเกินไป จึงปรากฏลูกปัดสีดำเม็ดเล็กกลิ้งออกมา หลินเฟิงได้เดินเข้าไปและหยิบลูกปัดเม็ดเล็กที่มีรูปร่างแบนนั้นออกมา มันไม่มีอะไรพิเศษให้เห็น แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจ จึงได้เก็บมันใส่เข้าไปในแหวนมิติ ตันหยุนพลันรู้สึกโกรธเขา ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลินเฟิงจึงสามารถหนีมาจากหมูป่านี้ได้ นี่เป็นเพราะการเพิ่มพลังของหลานหลิง ช่างโชคดียิ่งนัก เขาพึมพำด้วยความริษยา หลังจากเดินจนทั่วแล้ว เขาก็ไม่เห็นสิ่งใด จึงพากันเดินไปยังสถานที่ถัดไป